สวัสดีครับเพื่อนๆผมNaiUndeadนะครับ ในคลิปนี้เราจะแนะนำเกี่ยวกับการ re-skill แล้วก็ re-status พิเศษในช่วงกิจกรรมนะครับ ซึ่งทำได้ free แล้วก็ทำได้ทุกตัวละครในทุก ID นะครับ จะ ID เก่า ID ใหม่ ก็สามารถจะมา re skill re status กันได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญคือต้องรีบทำก่อน 3 มิถุนายนนะครับ เวลา 6 นาฬิกาก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟ ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะครับมันเข้ามาแค่ประมาณอาทิตย์เดียวนะครับ หลังจากเริ่มกิจกรรม jumping เท่านั้นเอง ก็รีบๆมารีกันนะครับ รีทิ้งไว้แล้วค่อยเก็บไว้คิดค่อยมาอัพ status อัพ skill ที่เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไปก่อนเพื่อนเลยนะไอตัว re skill re status เนี่ย ทีนี้เรามาดูขั้นตอนกันบ้างครับ เราก็ต้องมาที่กลางเมืองมอร็อกนะครับ เมืองแห่งทะเลทรายตรงกลางที่มีน้ำน้ำอยู่นะครับ จะมี NPC เด็กเกาหลีคนนี้ยืนอยู่นะครับ เราจะต้องทำน้ำหนักในตัวเราให้เป็นศูนย์นะครับ ลงจากขี่นกอะไรอยู่นะครับ ก็เอาออกให้หมดนะครับ ก็ทำตัวให้ว่างๆนะครับ พร้อมแก่การ re skill re status แล้วก็คุยนี่ครับปึ๊บ พี่เดชก็จะรีนะครับ ทั้ง 2 อย่างเลย นี่คือตัวละครเก่า ID เก่านะครับ ID นี้ที่เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้รับไอกิจกรรม jumping ด้วย อ่ะ ไปดูกัน นะครับขอลองฟังหน่อย เอา re skill re status ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามยืนยันพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็เลือกอันล่างแน่นอนตัดสินใจมาแล้ว 1 2 3 ปั๊บ นี่ครับ re status กลับไปเป็น 1 หมดแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้พี่เดชก็สามารถจะมาอัพ status ใหม่ได้นะแล้วก็ลอง re skill อีกสักทีหนึ่งนะครับ นี่ของเดิมคือเรามี skill class 1 class 2 high class เนี่ยนะครับ แล้วก็คลาส3อยู่บ้าง คราวนี้เราจะ re skill แล้วครับ แล้วก็เลือก re skill ครับปั๊บพร้อมแล้ว แล้วก็เลือกอันที่ 2 ถ้ากดรัวๆ มันจะหลุดออกไปนะครับ เขากลัวคนกดรัวนะ 1 2 3ปั๊บ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ได้แต้ม skill กลับมาแล้ว 134 แต้มนะครับ ก็มาจากคลาส1 49 แต้ม คลาส2 69 แต้ม แล้วก็คลาส3พี่เดชมี 16 แต้ม นั่นเอง โอเคนะครับ เราก็มาทำให้ดูแล้วและในคลิปนี้เนี่ยจริงๆ ประเด็นสำคัญก็คืออยากจะมาย้ำว่ารีบ re skill re status ก่อนวันที่ 3 มิถุนายน 2021 เนี่ยนะครับ ก็รีบเลย เพราะหลังจากนั้น NPC ตัวนี้ก็น่าจะหายไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ รีได้ทุกตัวละคร ทุก ID จะตัวเก่าตัวใหม่ได้ตัวละครละ 1 ครั้งนะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครมีตัวละครอยู่เยอะๆ มีตัวละครเก่าๆ จะเอามารีทิ้งไว้ แล้วเวลาเราเกิดจะมาเล่นจริงๆ ค่อยมานั่งคิดในการอัพ status อัพ skill ตอนนั้นก็น่าจะดีประหยัดดี free ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ